ทั้งออฟแล้วก็พี่เบนเนี่ย
ครับ
โอ้โห
คือแบบตอนแรกทีมงานบอกว่าเอ้ย เบนกับออฟจะโชว์อะไรกันดีคือแบบ คือเราก็แบบเฮ้ยเราสองคนมันโชว์กันมาสิบกว่าปีมันร้องมาทุกแบบแล้วเนาะ
จริงๆพี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ อะไรที่เรายังไม่เคยทำหรือว่าเคยทำเมื่อนานมาแล้ว การที่ร้องเพลงที่มันเป็นแบบโคตรจะแมนอะ อันนี้เราคิดถึงมากเว้ยแล้วไม่ใช่แค่เราสองคนเท่านั้นเอาว่าคนดูที่อยู่ที่นี่ก็คิดว่าเอ๊ะครั้งหนึ่งเราฉันอยากเห็น สองคนเนี้ย แอปแมนอยู่บนเวทีบ้างวะ
เหรอเมื่อสักครู่นี้พอจะดมแก้มไปได้ไหมฮะ
ผมอยากเห็นคนชายเต้นได้ครับผม
คือแบบไม่รู้พอโชว์เสร็จแล้วอยากจะไปแว้นตัดหน้าเชาๆเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่ อย่า อย่า
ว่าเขาบอกให้ใส่ถุงมงถุงมือหรือเปล่าอ๋อนี่คุณต้องไปแว้นแล้วใช่ไหม
แต่ว่าก็ยังมีความเป็นแบบมีความเป็นเรื่องมีความเป็นเพชรเอ่ยอะไรเอ่ยด้วยนิดนึง
อ๋อ
นะฮะก็มีนิดนึงก็ผู้ชายเขาใส่กันด้วยแหละเพชรอะเออจริง
สวยๆ
ร้อนไหมพี่ เหนื่อยไหมอึดอัดไหมเมื่อสักครู่เนี้ย
ร้อนไอตอนร้องอะร้อนไม่เท่าไหร่แต่อีตอนไฟพุ่งขึ้นมาเนี่ยคือแบบ ฟิลเลอร์โบท็อกกูจะไหลออกมากันไหม คือความรู้สึกคนดูอาจจะไม่รู้นะคือพอไฟมันขึ้นปุ๊บความรู้สึกคือวู
จริง คือตอนทำอ่ะหมอบอกว่าอย่าใกล้ของร้อนนะคะ
อ๋อ
คอนเสิร์ตนี้จัดให้ทั้งหมดเลยที่แบบโบท็อกเอยฟิลเลอร์เอยก็คือว่าไหลเอามารวมกันหมดละตอนนี้
ไม่มีความรู้สึกว่าถ้าอย่างเงี้ยอีกสักสองสามรอบนะ
อ่า
กูไม่ต้องไปเทอร์มาดแล้วนะ
ตอนนี้รูขุมขนเปิดหมดแล้วรูทุกรูเปิดหมดเลยนะคะตอนนี้ อันนี้คือบอกพร้อมเอาของอะไรเข้าได้หมดเลยนะคะ
ฮะ
ฮะหมายถึงว่าสิ่งสกปรกที่มันจะเข้าไปตามรูขุมขนเราอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
เกลียดเกลียดจริงๆแล้วพี่ต้องเข้าข้างน้องสิ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
นี่หมายถึงว่าแต่ว่าระหว่างที่ร้องไปยังมีความประทับใจของคู่ก่อนหน้านี้อยู่เลยนะ
จริง
เฮ้ย คือ
ช็อกคือเอาจริงๆก็คือตกใจมากเพราะว่ารอบเมื่อวานคือยังไม่ได้ใส่หัวใช่
เออ
ไม่ใส่หัวก็คือว่าเหมือนพนักงานดิสนีย์แลนด์อยู่แล้ว
นึกภาพออกมาอีป๊อปยืนอยู่แล้วแบบ Sir come this way please please ma'am ma'am please get in the line get in the line Okay you're next คือเห็นภาพอีป๊อปเลยอ่ะ
จริงแต่พอใส่ หัวหมาขึ้นมา โอ้โห คือเอาเชื่อไหมออฟเห็นนะมองออฟมองจากจอทางด้านหลังเวที ตอนจังหวะที่เขาเจอกับพี่จิ๋วแล้วพี่จิ๋วต้องเอามือจับหน้าคือแบบ ไม่รู้ว่าจะเลือกขยะแขยงอะไรก่อนดี ระหว่างเหงื่อกับรูปลักษณ์ของมัน แต่จะว่าไปไม่ใช่แค่อีพี่ป๊อปคนเดียว
ทำไม
นิวจิ๋วก็เหมือนจิ้งหรีดขาววงเพมอนเหมือนกันเนาะ จังหวะนั้นคือเออ
คือเฮ้ยมึง supposed to be เจ้าหญิงดิสนีย์นะเว้ย
ใช่โอ้โหมานี่ลิเกวิกไหนคะเนี่ย มาซะเอิงเอยมากเลย อันนี้คือปกติแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตนี้ Stage Fighter คือเราเวลาขึ้นมาร้องด้วยกันเราต้องไฟกัน
ครับ ครับ ห้ามหันกัน
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ห้ามหันเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าเราหันไปแล้ว
เราไม่ใช่ เรายังอยู่แต่ว่าเราแค่พกอุปกรณ์อันเล็กขึ้นมาบนเวที
ครับฮะ
ฮะอะไรนะไม่เราแค่พับไปข้างหลังนะฮะอาจจะ เดี๋ยวคนดูอาจจะไม่เห็นภาพวิธีการพับก็คือพับกดลงไปแล้วก็
พี่
พี่ไม่คิดเลยว่าเอาจะพูด
พี่ทำไม่ได้พี่หดกลับเข้าไปแล้ว คือคือหลายๆคนเคยเคยสังเกตว่าเพื่อนๆแบบแท็บกันแท็บกันแท็บคือเรารู้รู้ได้ว่าว่าเขาเอาไอ้นั่นไหน สอดเข้าไปแต่เราเอ้ยกูไม่ได้เพราะกูมันสั้นมากเลย
โอ้ยน่าสงสารจังเลยคนหรือเขียงนะคะนั่นน่ะ
นี่ก่อนเราพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
นั่นน่ะสิลืมไปหมดแล้วเนี่ย
พูดเรื่องคอนเสิร์ตดีกว่านะฮะเอาไปด้วยนะฮะเอา
ใช่ คือ อะไรวะเราต้องพูดเรื่องอะไรวะพี่
ไม่จริงๆเราคนต่างบทแล้วก็กลับกันไปได้แล้ว
ใช่ไหม
เพราะว่าคู่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นปูชนียบุคคลนะฮะ
ใช่แล้วตอนนี้
คือจะบอกว่าเป็นราชินีร้านตลับเนี่ย ถ้าร้านตลับเนี่ยก็ต้องย้อนไปอย่างน้อยก็สิบห้าปีอ่ะเพราะว่า
ถูกต้อง
ตลับนั้นคือเทป
แต่ว่าพี่เบนก็ทันนี่หว่าตอนช่วงเป็นเทปอะ
อ๋อ
อะไร อ๋อขอโทษพี่แหมน้องก็ลืมเพราะว่าพี่เบนออกเพราะพี่เบนออกก่อนน้องไงอัลบั้มแรกของน้องยังมีเป็นเทปอยู่เลย
แหม ไม่แต่เราไม่ได้ร้านตลับเหมือนพี่ๆเขาไง
อ๋อก็จริง
แล้วนี่เราก็คุยกันไปเยอะแยะเลยป่านนี้นะก็ยังพนักงานข้างหลังก็พลิกอยู่ไม่ให้เป็นแผลกดทับอยู่ เดี๋ยวได้ออกแล้วค่ะเดี๋ยวได้ออกแล้วค่ะ
เอางี้ เพื่อไม่ให้แผลมันลุกลามไปมากกว่านี้ เรามาชมโชว์ของพี่สองคนนี้ดีกว่าเป็นบอกบอกเลยว่าเป็นคู่หยุดโลกนะครับ
ครับ คือ รีบๆฟังซะเพราะว่าจะหยุดแล้ว
ใช่
จะหยุดแล้วนะ
เป็นคู่รักทั้งโลกแล้วนะตอนนี้
ฮะ
อ้าวเราใส่ไปก่อนตอนนี้นางไม่มีไมค์
จริง
เพราะนางอยู่หลังเวทีนาง
เพราะว่าเวลาเวลาโบบานมีไหมเนาะ เห็นว่าตุ๊ดอย่างนี้นะเถียงสู้ไม่ได้จริง อย่างที่บอกตอนต้นคือ สำเนียงการพูดหรือว่าอะไรเนี่ยไม่น่าเหมือนคนผ่านวัดผ่านวามาเลยอะ
อ่ะ ตอนเนี้ยกูว่าเผาพริกเผาเกลือพวกเราสองคนอยู่หน้าอยู่หลังเวทีแล้ว แล้วปล่อยเวทีให้เขาดีกว่าไหมพี่
กูจะฉาบมึง
ฉันขอชาบแก <laughs>